ครับเราอยู่กันที่ร้าน nitengyu นี่นะครับเอ็นกาวะซูชิ foie gras นี่ให้ foie gras มาหนักๆนี่อันนี้คือเนื้อวากิวย่างมันปูอันนี้คือวากิวยุเกะ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับและนี่คือคลิปรีวิวที่ละเอียดที่สุดเหมือนคนดูได้มากินเองนะครับวันนี้เป็นคลิปที่ไม่ใช่สปอนเซอร์เราจ่ายเงินกินเองนะครับเราอยู่กันที่ร้าน nitengyu ขับเลยลาดปลาเค้ามาหน่อยเดี๋ยวเราจะปักพิกัดเอาไว้ให้ใต้คลิปนะฮะอันนี้เป็นเสียงเรียกร้องของแฟนรายการว่าอยากให้เรามาหลายปีแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมาเพราะว่าหลังจากบ้านไปอยู่โซนนนทบุรีเนี่ยกว่าจะมาครั้งนี้เนี่ยหาโอกาสยากมากๆอันนี้นะครับเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างที่มีหลายราคามากนี่นะครับก็เล่มเมนูเดี๋ยวจะให้เริ่มดูจากตรงนี้ก่อนดูอันอย่างนี้เลยสะท้อนแสงนิดนึงนะมีเวลาจำกัดในการกินทั้งหมด2ชั่วโมงนะครับหมดเวลาเกิน2ชั่วโมงเนี่ย10นาทีคิด20บาทต่อคนนะครับราคาปรับถ้าเหลือก็คือตามนี้เลยแล้วก็แยกโต๊ะห้ามสั่งอาหารส่งถึงกันก็เป็นกฎปกติสำหรับบุฟเฟ่แหละครับน้ำจิ้มเขาจะมีคู่มือการกินให้หมดเลยนะฮะพริกแห้งน้ำมันงาน้ำจิ้มเนื้อย่างเอามาผสมเพิ่มได้น้ำจิ้มนิเทนมิโซะทาลงบนเนื้อที่ย่างเสร็จแล้วก็ได้คือเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยเมื่อกี้เราไม่รู้นะฮะเอาใส่ไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวเอามาลองอีกทีนึงนี่ก็คือเป็นคู่มือโหมีทิปมีเกลือพริกไทยให้ด้วยนะครับตรงนี้เริ่มต้นเนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่299เขาจะเขียนราคาสุทธิเอาไว้ให้ด้วยนะครับถ้าบัตรเครดิตจะมีจ่ายเพิ่มนิดหน่อยเขาจะไม่รับเงินโอนนะฮะรับแค่เงินสดบัตรเครดิตเดบิตเท่านั้นอันนี้นะครับก็จะเริ่มจากเนื้อหมูต่างๆนะครับมีหมูชาชูด้วยมีไก่คาราเกะของทอดผักเครื่องเคียงต่างๆเปิดตั้งแต่ 11:30 นถึง 4 ทุ่มไม่มีวันหยุดนะครับถ้าเป็นราคาล่างเขาเขียนว่าจำกัดเวลา90 นาทีนะฮะมีอาหารทะเลแบบนี้ด้วยมีซูชิต่างๆซูชิ1ที่จะมา1คำบุฟเฟ่ตรงนี้หน้านี้ก็จะเป็น599นะครับเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่659จะมี salmon ตรงนี้ด้วยก็คือเพิ่มทะเลเข้ามาแล้วก็สามารถสั่งได้ที่หน้านี้เลยอันนี้ก็คือจะรวมเครื่องดื่มไปเรียบร้อยแล้วด้วยแต่ว่าหน้านี้ราคา299จะยังไม่ได้รวมเครื่องดื่มนะฮะมาดู699นะครับราคาที่3แล้วนะฮะก็จะเพิ่มเป็นหมูมีแกะมีทะเลต่างๆเข้ามามีซูชิหน้าหลากหลายที่เพิ่มขึ้นแบบนี้และในราคาที่เรามากินวันนี้นะครับก็คือ 1,299 เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 1,500 แบบนี้นะฮะก็จะมีเนื้อวากิว F1 เข้ามามีซูชิ foie gras sashimi รวม diamond มีเรือรบอิคุระแล้วก็มีซี่โครงแกะพรีเมียมจำกัด1ชิ้นต่อท่านเขียนว่าราคาโปรโมชั่นนะฮะแล้วก็799ตามลงมานะเขาเอาแพงสุดอยู่ข้างบนนะฮะตัวนี้ก็จะมีหอยนางรมสดล่องซี่โครงวากิวนะครับแล้วก็เป็นซูชิ hotate foie gras เอ็นกาวะไซเกียวท้อง salmon sashimi ทูน่าและก็จะมีเป็นโล foie gras แบบนี้นะฮะนี่มีอันนี้ด้วยมาดูกันเลยนะครับเนื้อโหนกลาย799นะครับก็จะมีพวกยุกเกะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยในราคา799ก็ถือว่าได้อาหารที่ค่อนข้างหลากหลายและเยอะมากเลยนะฮะพูดง่ายๆคือในราคาสูงสุด 1,299 คือเพิ่ม F1 เข้ามาแล้วก็ซูชิ foie gras ก็มี sashimi พวกนี้เพิ่มเข้ามานั่นเองโอ้อาหารก็ทยอยมาเสิร์ฟพอเปิดแมสออกนะจะมีกลิ่นแปลกๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากชิมน้ำจิ้มให้ก่อนจริงๆไอ้มิโซะก้อนนี้ต้องเอาออกนะแต่ไม่เป็นไรเราผสมไปแล้วเดี๋ยวมาลองชิมกันเมื่อกี้ใส่น้ำมะนาวไปหน่อยด้วย เปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็เผ็ดขึ้นตามมาก็พริกจากที่เราใส่อะไรอันนี้น้ำจิ้มอีกแบบนึง เห็นพริกเยอะแต่ออกหวานนำนะครับมีตัดด้วยเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นพริกขึ้นมาเป็นกลิ่นที่หอมอันนี้เป็นซีฟู้ดโอ้ข้นๆแบบนี้ ซีฟู้ดเปรี้ยวนำจัดจ้านอารมณ์แบบเอาไปราดปลานึ่งมะนาวได้เลยนะงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเมนูนี้ก่อนอันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนว่า F1 มาเสิร์ฟแล้วอันนี้ก็คือเป็นเนื้อในราคาสูงที่สุดนะฮะมาดู sashimi ก่อนเลย sashimi เนี่ยก็จะมีหอยนางรมด้วยเดี๋ยวจะขอเริ่มจากอันนี้ก่อนเนาะเพราะว่ามันต้องรีบกิน นุ่มลื่นละมุนละลายไปเลยเป็นความพอนสึอ่อนๆตัวหอยเนี่ยลื่นกินง่ายขอบนอกเป็นนุ่มตรงกลางมีให้กัดนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็จะละลายแตกเข้าไปในปากมีกลิ่นที่เป็น after taste ของหอยนางรมญี่ปุ่นขึ้นมาค่อนข้างชัดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทูน่านะครับเดี๋ยวเราป้ายวาซาบินิดหนึ่งสีจะออกเป็นชมพูจางๆแบบนี้โอ้หั่นไม่ขาดนะตรงนี้ นี่ฮะ ทูน่านุ่มดีไม่มีเกล็ดน้ำแข็งเลยละลายน้ำแข็งมาได้ดีมีความเย็นอ่อนๆนิดนึงมีความเหมือนจะเป็นเส้นๆแต่ไม่ได้สัมผัสได้ถึงขนาดนั้นรสชาติอมเปรี้ยวตอนท้ายเป็นทูน่าที่อากามิปกตินั่นแหละครับอันนี้จะเป็น hotate เป็น sashimi เนี่ยจะหั่นบางประมาณนี้นะฮะเราไม่สามารถสั่ง hotate แยกได้เนาะ หวานหอมเนื่องจากวางใกล้เลมอนเขามีความกลิ่นเลมอน infuse เข้าไปด้วยนิดนึงก็คือกลิ่นเลมอนมันซึมเข้าไปในตัวหอยด้วยนิดนึงมีความให้กัดผ่านความนุ่มไปก็จะเป็นความเด้งเล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็จะเป็นรสชาติหวานที่เป็นเอกลักษณ์ของหอยนางรมอันถัดมาครับ salmon ก็ป้ายไปเลยนี่นะฮะความหนาในการหั่นของเขาจะประมาณนี้ลายตามนี้นะฮะที่เห็นสีค่อนข้างสดมากเลยนะฮะเป็นสีส้มที่จัดมาก นุ่มลื่นกลิ่นหอม salmon ขึ้นมาปานกลางค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเอา salmon จิ้มอันนี้บ้างฮะซีฟู้ดเลยครับเป็นยำ salmon ไป ดีฮะตัดเลี่ยนได้ถ้าจะกิน salmon เยอะๆนะเราไม่ต้องสั่งยำ salmon ก็ได้แต่ไม่รู้ว่ายำรสชาติเขาจะเหมือนกันหรือเปล่าเนอะอันนี้เราคิดเอาเองไงแต่ว่าก็สามารถกินแบบนี้รสชาติก็จัดจ้านขึ้นมา ถัดมาเรามาดูซูชิกันบ้างดีกว่านี่นะครับเอ็นกาวะอันนี้ถ้าจะไม่ผิดเราสั่งเป็นเอ็นกาวะซอสไส้เกียวข้าวยาวก็จริงแต่ค่อนข้างแบนนะฮะข้าวเขาก็จะไซส์ไม่ได้ใหญ่มากมายเท่าไหร่ ถือว่าข้าวเขาเนี่ยเล็กกว่าราคาทั่วไปนิดนึงนะเอ็นกาวะเนี่ยไม่ได้แบบละลายหายไปเลยแต่มีให้เคี้ยวมีความสปริงเด้งนิดนึงตรงกลางกลิ่นหอมของเอ็นกาวะเนี่ยขึ้นมาแต่ว่าสู้กลิ่นหอมของซอสไม่ได้ซอสเนี่ยชัดกว่าเป็นซอสที่เนี่ยเลยมีความหวานของซอสเยอะมากแล้วก็มีความนวลแล้วก็หวานของซอสไส้เกียวขึ้นมาเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะฮะส่วนนี้คือกุ้งโบตันเอบิ top foie gras เอ้ยโบตันป่ะไม่แน่ใจเดี๋ยวดูเมนูให้อีกทีนึงนะอันนี้เราเลือก top foie gras มา เป็นโบตันนะครับกลิ่น foie gras ขึ้นมาชัดกุ้งเนี่ยมีความกรอบเด้งสปริงนิดหนึ่งนี่ให้ดูซูชิ foie gras นอกจากโรยงามาแล้วนะฮะซูชิ foie gras นี่ให้ foie gras มาหนักๆเลยนะฮะ เกินไซส์ซ้อนนี่ถ้าใครสายกินซูชิ foie gras นะชอบแน่นอนที่นี่ อันนี้ให้ foie gra จัดหนักเยอะมากนะครับเนื้อข้างนอกเนี่ยเต่งตึงเอาฟันสะกิดนิดนึงจะผ่านไปเจอความนุ่มไม่มีความขมของ foie gra มีกลิ่นหอม foie gra ขึ้นมาปานกลางไม่ได้ถึงกับ peak มากแต่ว่าอาจจะเพราะกลิ่น foie gra คำที่แล้วมันค้างอยู่ในปากด้วยหรือเปล่านะฮะอิคุระที่นี่เขาใช้เม็ดใหญ่ปานกลางนะครับนี่ แต่ในปากเป็นเค็มอมเปรี้ยวนิดหนึ่งรสชาติอิคุระจัดมาก foie gra นี่ดีแต่ไขมันก็เยอะนะฮะนี่มาดูนี้ดีกว่าปลาไหล foie gra อันนี้คือสุดจัดมากทุกคนใหญ่มากโอ้โหคีบไม่ได้เพราะว่าปีกของปลาไหลมันยาวเกินนะฮะทุกคนเราจะทำยังไงดีเราจะทำยังไงดี ข้าวมันหลุดอะเอาข้าวเข้าก่อนเลยนะพอไม่ไปตามฮะตามไม่ได้ฮะ คำเมื่อกี้เป็นเมนูพิเศษอยู่ในราคา 1,299 นะครับผมบอกเลยว่ารสชาติจัดมากความหวานขึ้นมาชัดมากตัดด้วยเค็มเมื่อกี้รสชาติมันจะตามลำดับการที่เราใส่เข้าไปในปากนะแต่ว่ากลิ่น foie gra ก็หอมขึ้นมาแล้วก็อุนางิของเขาว่า foie gra ไม่เหม็นเลยส่วนอุนางิของเขาเนี่ยมีความให้เคี้ยวสนุกในการเคี้ยวนิดนึงไม่มีเสี้ยนไม่มีก้างตรงหนังมีความเหนียวนิดๆแต่เคี้ยวนิดนึงก็ขาดไปเลยนี่อันนี้คือเนื้อวากิวย่างมันปูคือเขา cooking มาให้แล้วนะครับเข้าใจว่ากินได้เลยเพราะมาแบบนี้ burn มาเรียบร้อย นุ่มนุ่มเลยคือรสชาติมันไม่ได้แปลกหรอกแต่การมาผสานกันแบบนี้มันเลยทำให้ได้ combination ของรสชาติคือการผสมผสานของรสชาติที่แปลกขึ้นมากว่าปกติเพราะปกติเราไม่ได้กินมันปูกับเนื้อใช่ไหมแต่เนี้ยพอมันเป็นความนุ่มของเนื้อให้เคี้ยวประมาณ2ฉึบก็จะขาดออกไปนุ่มนุ่มจากเนื้อด้วยไม่ใช่นุ่มจากมันดูสิลายมันไม่ได้เยอะมากความหอมของมันปูขึ้นมาชนะขาดเลยความนวลๆเค็มอ่อนๆด้วย ดีดี combo แบบนี้ดีกินผักไปด้วยนิดนึงก็จะมีความสวบๆขึ้นมาช่วย อันนี้คือวากิวยุเกะในเล่มเมนูเขาบอกเขาใช้วากิวแท้กินดิบได้คือข้อมูลจากในเล่มนะมาชิมรสชาติกันว้าวน่ากลัวนิดนึงนะฮะดูจากสี <laughs> นุ่มหอมนุ่มคือเคี้ยวสองฉึบขาดเลยเป็นความนุ่มไม่ได้นุ่มจากเนื้ออย่างเดียวด้วยนะนุ่มจากเนื้อบวกกับมันด้วยแล้วจะเป็นความนวลๆเข้ามาในปากน่าจะมาจากไข่แล้วกลิ่นหอมเหมือนเป็นกลิ่นหอมน้ำมันงาขึ้นมาเคลือบคลุกเคล้าไปทั่วปากเลย เมนูประจำตัวครับมีร้านไหนมีต้องสั่งไก่คาราเกะแต่บอกเลยไก่คาราเกะไม่ตรงปกนะครับเพราะว่าแป้งคนละแบบแป้งไก่คาราเกะในเล่มเมนูจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่นี้จะเป็นเหมือนกับแป้งที่เป็นผิวเรียบไปเลย แป้งในเล่มเมนูมันจะเป็นแป้งแบบมีเกล็ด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 นะแต่ว่าอันนี้คือถามว่าถูกใจไหมก็ถูกใจอยู่นะเพราะว่าต่อให้ด้านนอกจะไม่ได้กรอบเพราะเขาราดซอสมาขนาดนี้เนาะมันมีความรสชาติเค็มอ่อนๆของไก่แบบเนี้ย ความกรอบมีบ้างเป็น crispy นิดๆตรงผิวรอบนอกแต่ไม่ได้ทั้งหมดเป็นนุ่มซะส่วนใหญ่ 90% ฮามาจิครับเอ๊ะฮามาจิเมื่อกี้ไม่ได้เห็นในเมนูเนี่ยแต่เขายกมาเสิร์ฟอาจจะเป็นเมนูพิเศษหรือเปล่าไม่ชัวร์แต่เสิร์ฟมาแล้วก็กินนะฮะใหญ่มากๆเลย ฮามาจิดีนะแต่ defrost ไม่ดีมีส่วนตรงกลางของเนื้อเลยอ่ะนิดนึงอ่ะต้องวางทิ้งไว้อีกแป๊บนึงเพราะว่าตรงกลางของเนื้อมันมีความเย็นเฉียบมากเลยแล้วแบบเสียวฟันนิดนึงนะฮะแต่ว่านุ่มมันหอมมีความเปรี้ยวอ่อนๆขึ้นมาด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาวากิว F1 ลงแล้วนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่เขามีให้มีทั้งแบบคีบแบบนี้นะฮะที่พอวางปุ๊บไอ้นี่มันจะกระดกมาด้านปลายมันก็จะไม่โดนโต๊ะแล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวอันนี้ลงนะครับก็จะโรยพริกไทยมาแล้วด้วยลายมันก็จะประมาณนี้เลย ส่วนนี้คือเนื้อที่อยู่ใน 799 นะครับ วากิวโทคุโจโรสึก็คือเป็นเนื้อร่องซี่โครงวากิวอันนี้คือ F1 นี่คือในราคาสูงสุดอันนี้ ไม่ติดตะแกรงเพราะว่าตะแกรงร้อนมากวางไว้นานแล้ว <laughs> กินของอื่นก่อนกว่าจะเอาอันนี้ลงโอ้อันนี้มันจะแบบยาวๆเลยอะพอแล้วแหละอันนี้โอ้โห เดี๋ยวดูคู่มือก่อนโอ้เขามีลิ้นวัวด้วยแต่อยู่ในราคาอื่นเราเลยยังไม่ได้หยิบมาอันนี้เราจะกินเกลือพริกไทยจะมาเป็นแบบนี้เหยาะนิดนึงไม่ต้องเยอะมากนี่ตรงนี้เขาจะมีตัวเป็นตัว P กับตัว S S คือ salt คือเกลือ P คือ pepper คือพริกไทยนะฮะมาลองชิมกัน นุ่มนุ่มมากนุ่มจริงนุ่มเลยเคี้ยวทีเดียวขาดแต่ยังขาดไม่หมดก็ต้องประมาณ2ทีนิดๆแต่ว่ามันเป็นความนุ่มหอมกลิ่นเนื้อมีชัดแต่ว่าเมื่อกี้เราโรยพริกไทยไปเยอะดังนั้นกลิ่นพริกไทยก็จะขึ้นมาค่อนข้างชัดเหมือนกันอันนี้อีกอันหนึ่งครับ พริกไทยใส่ไม่เยอะละรอบนี้เกลือล่องซี่โครงวากิว ความนุ่มของเนื้อ2ราคาต่างกันชัดเจนมากๆอันนี้มันจะเป็นความนุ่มนุ่มเหมือนกันนะแต่เป็นความนุ่มแบบมีให้เคี้ยวนานขึ้นนานขึ้นต่างกันไม่เยอะประมาณวิเดียวเท่านั้นแหละเป็นสปริงหน่อยๆคือถ้ากินอย่างเดียวกินมากิน799อย่างเดียวคือแยกไม่ออกหรอกแต่ถ้ากินเทียบกันแบบนี้แยกออกเดี๋ยวจะลองชิมเนื้อกับมิโซะของทางร้านก็คืออันนี้นะฮะ มีมือเดียว ใช้หลังช้อนตักจะง่ายเพราะว่ามันปาดกับจานได้เลยเวลาตักวาซาบิตักอะไรเงี้ยใช้หลังช้อนได้นะครับเขาบอกให้เอาแบบนี้มาป้ายมาเดี๋ยวลองชิม คล้ายๆโคจูจังผสมน้ำมันพริกมันจะเพิ่มความสักๆขึ้นมาเผ็ดอ่อนๆนิดเดียวไม่ได้เยอะมากเหมือนอารมณ์กินเนื้อญี่ปุ่นแล้วแบบกินกับยูสุโคโชะแต่มันรสชาติเป็นทำนองนี้เป็นพริกโคโชะนั่นเองประมาณนั้นนะฮะส่วนนี้เดี๋ยวลองชิมกับอันนี้ครับน้ำจิ้มเนื้อย่างของเขา ก็อีกแนวนึงอันถัดมาเดี๋ยวเราจะลองชิมกับน้ำจิ้มอันนี้ครับ เป็นความรู้สึกแซ่บสไปซี่คือถ้าอยากได้กลิ่นเนื้อชัดเจนก็เกลือพริกไทยแต่ถ้าอยากได้รสชาติน้ำจิ้มก็ลองเลือกน้ำจิ้มตามรสชาติที่เราลองเล่าไปเมื่อกี้เลยนะฮะเมนูผักมีผักกาดหอมนะฮะสั่งผักกาดหอมมาห่อเนื้อแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ ผักไม่ขมมีตอนปลายนิดนึงน้ำดื่มเนี่ยถ้าแบบไม่มีน้ำตาลนะครับเขาจะมีชาเขียวเมื่อกี้กดชาเขียวข้าวคั่วมาตอนที่กินรอบแรกแต่กลิ่นข้าวคั่วก็ไม่ได้ชัดมากเป็นชาเขียวจืดปกตินะฮะน้ำเปล่ามีให้กดด้วยแล้วนี่ก็คือเป๊ปซี่อันนี้คือเตมากิ salmon crunchy crunchy นิดเดียว salmon เยอะมากนะฮะเตมากิก็คือวางมาบนสาหร่ายแบบนี้เขามีซอสมาแล้วด้วยนิดนึงแล้วอันนี้ต้องใช้มือห่อโอ้โหใหญ่มากอะคือซูชิที่นี่นะแต่ละอย่างคือแบบให้หน้ามาแบบล้นๆเลยอะการกินคำเดียวลำบากมากแต่ก็ต้องกินคำเดียว เป็นความมันๆเย็นๆรสชาติจะเป็นความนวลๆมันๆออกมาอย่างเดียวสาหร่ายไม่รู้สึกมากแต่ความ crunchy อะโรยมานิดเดียวก็จริงนะแต่มันรู้สึกถึงความกรอบอันนี้เป็นวากิวคาตาบาระเป็นเมนูพิเศษอยู่ใน699ครับที่หนึ่งเสิร์ฟก็จะประมาณเนี้ย ให้ดูอีกอันหนึ่งนะถ้าสมมติว่าเน้นกินเนื้อลายมันสวยเนี่ยอันนี้คือนิเตนโรสุอยู่ใน699เองนะครับราคาเบ็ดเสร็จก็จะอยู่ที่769แต่ดูดิลายเนื้อนี่ค่อนข้างสวยเลยแต่อันนี้ยังไม่ได้ชิมนะสั่งอันนี้มาด้วยครับกุ้งทอดซอสทาท่าซอสทาท่าอย่างนี้ เขาเอาตอนแรกก็นึกว่าซอสทาท่าแบบไหนมันก็คือซอสที่เมื่อกี้วางอยู่ในไก่คาราเกะ ตัวกุ้งยาวๆไปด้านนอกมีความกรอบไม่ได้อมน้ำมันมากแต่มีนิดหน่อยนะครับตัวซอสเนี่ย เป็นความครีมครีมนวลๆเข้าปากแล้วก็ตัดด้วยรสเปรี้ยว บางคนบอกว่าโอ้รีวิวแต่บุฟเฟ่ปิ้งย่างอาหารญี่ปุ่นแต่จริงๆนะก็ร้านบุฟเฟ่แบบนี้มันเยอะเนาะเดี๋ยวนี้เวลาใครจะเปิดร้านบุฟเฟ่ก็จะเป็นปิ้งย่างอาหารญี่ปุ่นซูชิ sashimi โอ้โหกินยังไงก็ไม่หมดนะเนี่ยร้านบางทีรีวิวมา 2-3 ปีไม่ซ้ำเลยนะพวกบุฟเฟ่ซีฟู้ดบางที่เขาไม่รับคนเดียวก็เลยอาจจะไม่ได้สะดวกไปเพราะวันเนี่ยน้องเมย์ก็ดูแลลูกค้าก็ขึ้นอยู่กับความว่างอย่างมาร้านเนี้ยนะก็คือขับรถออกมาจากบ้านแล้วก็ตอนเย็นมีนัดแล้วก็ search หา <laughs> ระหว่างทางก็คือแบบนี้เลยมันก็เลยแบบบางอย่างมัน plan ไม่ได้บุฟเฟ่ซีฟู้ดมันก็ไม่ได้มีแบบเยอะมากจริงๆหรือบุฟเฟ่อาหารไทยหรือยิ่งอาหารอิตาเลียนอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่ค่อยได้เห็นในช่องเราเพราะว่าอาหารอิตาเลียนเนี่ยจานหนึ่งอะบางทีมันใหญ่ใช่ไหมแล้วการที่จะมารีวิวคนเดียวหรือ2คนอะมันกินได้แค่ 2-3 เมนูเท่านั้นมันอิ่มแล้วเพราะว่าแบบสเต็กอันนึงแต่อย่างนั้นเนี่ยกินหนึ่งที่ตรงเนี้ยก็โอ้โหปริมาณมันก็ยังไม่เท่าสเต็กอันนึงเลยอะนะครับแต่ถ้ามีร้านที่แบบเขาเสิร์ฟเล็กแล้วอยากให้ไปรีวิวอย่างเงี้ยลองแนะนำเข้ามาได้นะเพราะบางทีเราก็ไม่รู้แต่ส่วนใหญ่ก็ search ตามเพจตาม ad ที่มันยิงขึ้นมาแหละอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมวากิวคาตาบาระเกลือเนี่ยเขาเป็นเกลือสีขาวธรรมดานะฮะแต่ว่าไม่ได้เค็มจัดมากดังนั้นก็สามารถเหยาะปริมาณประมาณหนึ่งได้อยู่เลย นุ่มเนื้อเหนียวมันมันฉีดเข้าไปในปากเฮ้ยดังนั้นในราคา699ก็ถือว่าได้เนื้อนี่ดีอยู่นะเนี่ยแล้วอันนี้ก็699อีกอันหนึ่งดูสิดูลายสิทุกคนแล้ว ดูชิ้นแผ่นหนาเบลเลอร์เลยนะฮะโอ้โห ใหญ่จริง <laughs> ทำยังไงให้มันทั่วเตาเตามันเป็นแนววงกลมด้วยนี่มันเกินเส้นผ่านศูนย์กลางของเตานะเอ้ามันขาดแล้วอ่ะ ใหญ่เหมือนกันนะชิ้นหนึ่งไหวไหมเนี่ย <laughs> เกลือนะเกลือนะ อันนี้รู้สึกถึงความมันที่เยอะกว่า F1 อีกนะแล้วอันนี้มันจะแบบไม่ได้นุ่มไปแบบเนื้อราคาสูงสุดจริงอันนี้มันจะเป็นความนุ่มแบบให้เคี้ยวได้สักประมาณหนึ่งกลิ่นเนื้อขึ้นมาชัดใกล้เคียงกันดังนั้นเนี่ยเวลาเลือกราคาที่จะมากินที่นี่เลือกความนุ่มแล้วก็ลองดูเมนูว่าแบบอินกับ foie gra ไหมนะฮะก็จะตอบโจทย์ได้ว่าจะมากินราคาไหนเราข้ามกันมาที่เมนูของหวานแล้วนะครับก็คือไอศครีมก็คือสามารถตักได้เองเลยไอติมคืออันนู้นนะฮะก็เป็นเนสเล่มีหลายรสชาติด้วยแล้วก็มีพวกคอนเฟลกแบบนี้ให้ใส่ด้วยมีผงสีน้ำตาลไม่แน่ใจว่าไมโลหรือโอวัลตินนะฮะแล้วก็มีคอนเฟลกแบบนี้แล้วก็เป็นโกโก้ครันช์อันนี้เราเลือกไอติมสีขาวมาไม่รู้อะไรเดี๋ยวชิมก่อน กะทิดีนะรสชาติดีหอมดีเป็นคู่กับคอนเฟกได้ความกรอบสนุกในการกินสุดท้ายให้สรุปสำหรับร้านนี้นะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นร้านที่คุ้มค่าเพราะว่าได้กินวากิว F1 ที่นุ่มไปเลยกับ foie gra ถ้าคนอยากกินเน้น2อย่างเนี้ยจัดๆเลยนะครับ 1,299 รวมกัน 1,400 กว่าๆเนี่ยถือว่าคุ้มค่าแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เฮ้ยอินถึงจะขนาดที่ต้องจ่ายพันกว่าในราคากลาง699 799เนี่ยสามารถได้กินเมนูที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วเหมือนกันนะถือว่าหลากหลายเลยอะแล้วในราคานั้นก็คือเนื้อของเขาก็ถือว่านุ่มใช้ได้แล้วเมื่อเทียบกับราคาถือว่าคุ้มค่าเลยสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปก็อยากจะขอฝากทุกคนเอาไว้นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนโอกับเมย์เราสองคนเนี่ยทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักดูแลผู้คนให้ปรับสุขภาพและรูปร่างให้ได้รูปร่างที่ดีนะครับมีประสบการณ์ตรงนี้มา7 ปีแล้วนะครับไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมีเลยออกแบบเฉพาะบุคคลเฉพาะคุณคนเดียวเท่านั้นนะฮะดังนั้นต้องมาคุยกันก่อน add ไลน์มาคุยกับน้องเมย์ได้เลยที่ไลน์เมโลโมเม MELOMOMAY นะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการคุยเพราะมันคือการพูดคุยสืบหาไลฟ์สไตล์สืบหาว่าเอ้ยเราอ้วนจากเรื่องอะไรเราลดไม่ลงแล้วเพราะอะไรหรือต่อให้ไม่อ้วนแหละแต่เราอยากควบคุมให้มีหุ่นที่ดีอ่ะผอมแล้วอาจจะอยากมีซิกแพคอยากปรับรูปร่างอันนี้มาพูดคุยกันได้แล้วมาลองดูกันว่าถูกใจไหมชอบไหมกับไลฟ์สไตล์แบบนี้นะครับแล้วค่อยมาตกลงค่าใช้จ่ายกันที่หลังในการดูแลนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยากลดไม่เป็นไรนะครับลองแนะนำเพื่อนๆมาทักมาที่ไลน์น้องเมย์ก็ได้นะครับถ้าใครที่กำลังมองหาวิธีที่ไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมีแบบนี้อยู่นะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันอังคารและทุกๆวันศุกร์ตอน 5:30 น.สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ